จากที่ผมโพสต์เมื่อเช้านะครับ เกี่ยวกับท้ายรางแต่อันนี้ซ่อมไปแล้วนะ ตรงเนี้ยมันแตก ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านี่มาดูตรงนี้ แตกแบบละเอียดเลยนี่ ผมก็ไม่เข้าใจว่า เกิดจากสาเหตุอะไร ที่สังเกตได้ส่วนมากมาจากแรงดัน 1 แล้วก็ 2 เกิดจากการถอดและการติดตั้งถ้าติดตั้งไม่ดีก็ ชิบหายหมด นะครับ แต่นี้ซ่อมไปแล้วเอาอะไหล่เก่ามาใช้ ประหยัดต้นทุนให้ลูกค้าไป นะ เพราะว่ารถสตาร์ทไม่ติดเลยต้องแก้ไขไปก่อน โอเคเดี๋ยวลองดูว่า ไปใส่รถแล้วมันจะติดไหม
A few minutes later.
กุญแจวะ <laughs> อยู่ในบ้าน น้ำมันหมดหรือเปล่าวะ อ้าว เดี๋ยว น่าติดแล้ว อันนี้รถก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ กว่าจะติดก็ พักหนึ่งเพราะถอดรางถอดแป๊บหัวฉีดเลยระบบน้ำมันกว่าจะขึ้นมาก็พักหนึ่ง ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง เครื่องยนต์นะครับเกี่ยวกับระบบน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดปั๊มหรือการจูนอะไรก็แล้วแต่ก็ อู่ช่างต้นก็ยินดีให้บริการครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก่อนลาก็มีคำคมดีๆมาฝากกันนะครับ หากวันหนึ่ง ฉันเปลี่ยนไป โปรดจงรู้ไว้ฉันไม่ได้หมดใจ แต่ฉันหมดตัว